สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปลิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเทปสุดท้ายที่ก่อนที่ปลิวจะไปฝึกงานละ ก็วันนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงละ แล้ววันนี้เผอิญ มีหลายคลิปที่ปลิวไม่ลงก็อันเนี้ย จะเป็นคลิปต่อจากไอ้ที่ปลิวไปออกรายการริมน่านมา ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเนาะ ก็วันนี้จะปลิวจะให้มาดูตอนเย็นว่าตอนเย็นนะปลิว เดินออกกำลังกายหรือวิ่งออกกำลังกายที่ไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเส้นถนนหมู่บ้านนี้ ปลิวก็จะเดินจากบ้าน เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปสุดนูนเนาะ ในระหว่างเนี้ยมันก็จะออกอากาศออกเย็นๆหน่อย แล้วก็จะมีแสงพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย สวยมากเลยนะ เดี๋ยว เราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันเป็น ช่วงๆแล้วกัน ไป ก็สำหรับตอนนี้เนาะก็เป็นเวลาประมาณ 4:33 เห็นไหม ให้ดู เป็นวันพฤหัสที่2ซึ่งวันที่3วันพรุ่งนี้ก็คือ ปลิวจะไป นอนที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งไปนอนบ้านเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปกรุงเทพแล้วก็จะลงไปชลบุรีเลย ก็ที่ถ้าใคร แต่วันที่8ปลิวมีรายงานตัวแต่วันที่13ก็คือเริ่มงานวันแรกแต่ไม่รู้ว่า ปลิวจะได้ลงคลิปอีกกี่วันเนาะ ก็ไม่อาจจะตั้งเวลาไว้ลงคลิปปกติ แล้วก็ให้มันลงเองให้มันลงเองแบบอัตโนมัติเลยอะแล้ว ก็ตั้งเวลาไว้อะไรแบบตั้งเวลาไว้เฉยๆแล้วให้มันลงเองอะไรเงี้ย เพราะว่าปลิวไม่น่าจะมีเวลาลงเนาะ เพราะว่าเห็นอาจารย์บอกว่า มันอยู่ที่บางโรงแรมว่าจะให้วันหยุด เด็กฝึกงานเมื่อไหร่อะไรวันไหนแต่ปลิวที่แน่ๆน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์น่าจะได้หยุด แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงอะไรขนาดนั้นเพราะว่า หนึ่ง เพราะว่าเราไปเป็นเด็กฝึกงานใช่ไหมแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรจริงจังมากไง ปลิวก็เลยกะว่าเดี๋ยว ถ่ายคลิปอะไรให้มันเรียบร้อยที่บ้านก่อนแล้วก็ตั้งเวลาไว้แล้วก็ลงให้มันลงไปทีเดียวอะไรเงี้ยปลิวกะว่าจะเอาแบบนั้นก่อนกล้องมาซูมไป เนี่ยบรรยากาศยามเย็น ที่หมู่เก้าเห็นไหม แสงอาทิตย์เจิดจ้าไง นี่ เห็นไหมสวยไหม ออกกำลังกายตอนเย็นเนี้ยสวยบรรยากาศดีมากเนาะ หนักเหมือนกันนะเนี่ยกล้อง <laughs> เอาละเดี๋ยวเจอ ตอนนี้ปิวก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวปิวจะให้ดูวิวอะไรตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ยคือโคตรแบบ สวยมากเดี๋ยวปิวจะให้ดูเนาะ อันเนี้ยก็ปิวเดินถ้านับเป็นกิโลเนาะ ปิวเดินวันละประมาณเป็น10เกือบ20โลเพราะว่าตอนเช้าปิวเดินประมาณ 6-7 โลได้แล้วก็ตอนเย็นก็อีกประมาณ 6-7 โลได้ประมาณ10กว่าโลอะ หนึ่งให้ดูกันยัง หนึ่ง สองสาม นี่ คือสวยมากตรงเนี้ยแล้วก็ไอ้ตรงฝั่งข้ามด้วยเห็นไหม คือตรงเนี้ยมันเป็นทุ่งนาของ ลองประดู่ไงเพราะว่าเส้นมันเป็นเส้นทางกลับบ้านปิว แล้วเส้นเนี้ยถ้าเขาปลูกข้าวเงี้ย คือสวยมากดูดิ เพราะว่าอีตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยตั้งแต่อีตรงนู้นไปเลยมันเป็นทุ่งนาหมดแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา เนี่ยสวยไหม ดูดิเดี๋ยวปิวจะ ถ่ายรูปเป็นอันนี้ให้ดูนะ360องศานะ เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นต้นไม้ เดี๋ยวจะให้ดูนะเอายัง เอานะ โอ้ยมึนหัว นี่แหละ ความเป็นธรรมชาติของบ้านเราเนาะ ซึ่งมันหาแบบเนี้ยหาได้ยากแล้ว เห็นไหม ข้างทางเป็นสองทุ่งนาเป็นแบบ ถ้าตัดแล้วถ้าเกี่ยวแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งแต่ละวันนะ ต่อไปนี้ก็จะไม่ได้ค่อยออกกำลังกายเนาะเพราะจะไปฝึกงาน ช่วงนี้ก็เลยฟิตแบบโคตรฟิตเลยอะ ดูดิ สวยมากตอนเย็นอะ ตอนเช้าก็สวยนะแต่ตอนเช้าปิวจะไปเล่นที่ริมน่านเพราะว่าจะไปซิทอัพด้วย เนี่ยเดินมาก็เหนื่อยนะ ถ้ารวมๆแล้วนะปิวเดินอย่างเดียวอะ ระยะเวลา เอาระยะเวลาแล้วกัน เวลา1 ชั่วโมงอะไปถึง บ้านปิวพอดีจะอาจจะมีก้ำกึ่ง ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง1 นาทีถึง2 นาทีประมาณนั้นนะเพราะปิวลองจับเวลาดูแล้วถ้าเราไปกลับเนี้ยก็ถ้าไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงกลับก็ครึ่งชั่วโมง ปิวเลยลองจับเวลาดูถ้าครึ่งชั่วโมงไปถึงไหน แล้วก็1 ชั่วโมงจะไปถึงไหน เหนื่อยอะเนี่ย ตรงนี้ก็สวยดีนะ ตรงนี้จะเป็นป่าข้าวโพด สวย เราก็คุยนานนะ ไปเดี๋ยวปิวจะให้ดูวิวสองข้างทางเนาะว่าวิวที่บ้านปิวจะสวยขนาดไหน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับเปียวนะครับ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงล่างนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะใครที่เข้ามาชมแล้วเจอปิวตอนนี้ก็คือปิวออกไปฝึกงานแล้วเนาะอันนี้ปิวจะตั้งไว้เป็นแบบ ตั้งไว้ลงตอนปิวไปฝึกงานเนาะก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป เขาเรียกว่าก่อนจะไปฝึกงานละกัน ก็จะดองไว้แล้วก็ใส่ลงใน YouTube ไว้ ก็เดี๋ยวเราเอาไปเจอกันปี 65 เนาะในเดือนเมษายนเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาชมนะครับปิวก็ขออวยพรนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ให้พ้นจากทุกข์นะครับมีแต่ความสุขทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับปิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันปี 65 เดือนเมษายนนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ปีนี้ปี 64 นะครับปิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันปี 65 เดือนเมษายนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย